สวัสดี มีอะไรให้ช่วยไหมครับ โอ้โห เธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ
อ๋อวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมาก สวัสดีนะหนุ่มๆ เป็นยังไงกันบ้าง
รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ
หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิ ฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะ อ๋อมีคนล้มตรงนั้นนะ ช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะ เธอชอบมันหรือเปล่า ใช่ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไง บอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ
อะไรกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย หลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงาน หยุดก่อน เอาสัตว์เลี้ยงไปไหน ที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อย เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมาก มันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกัน ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอ แล้วฉันทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมาก เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอด แล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน เออเออสวัสดี ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นการนายเป็นใคร โอ้ นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะ สตีวี่ไม่นะ เด็กนิสัยเสีย พอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขา หยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไง ออกไปจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำภาษาตรงนี้สักหน่อย โอ้สวัสดีครับ มีลูกน้อยมาด้วยเหรอน่ารักจังเลยผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ เดี๋ยวนี่สิ มาดูกัน
เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสุนัขอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะ แต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียว เป็นไปไม่ได้จริงๆหรอ ให้ฉันไปกับมันนะ เข้าใจแล้วค่ะก็ได้ คุณจะไม่เห็นเราอีก
แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้ เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว
ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะ โอ้นายคนนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัว แล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน โอ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจัง
สวัสดีครับทำไมอะไรมา โอ้โห หัวปูดขนาดนี้ ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว
โอ้ยปวดหัวจังเลย สวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหูหนูปูดงั้นเหรอ ทุกคนเชื่อสนิทเลย แต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหาก มันคือแมลงสาบ น่ารักมากๆ ฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้ มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ
สวัสดีคุณพยาบาล ผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย ถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก
อะไรนะห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แล้วปลาของฉันล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียจริงๆได้ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้ และพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอน เขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย และฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะ ฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ
อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้
สวัสดีค่ะคุณปู ฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ และฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน
โอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้นี่มันอะไรแปลกๆอะพระเจ้าฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอแย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะน่าขยะแขยงพระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องการวีอาร์หนูของฉันในนั้นด้วย ฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหม งั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะ เหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ
มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยนะคะ
อ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ มาดูกันชีสเหรอเธอเอามาทำไมเนี่ย มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะไม่เป็นสัตว์ก็ผ่านไปได้
สวัสดี ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะ ฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอา มีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะ มาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆ มาคนเดียวก็ได้ แถมมาถูกห้องด้วย สุดยอด กินชีสเยอะๆ
ใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอหอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเลซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย
โอ้เธออีกแล้วเหรอวันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะเอ้ยโจ๊กเหรอน่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า
โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะ เดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็วนี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เองฉันคิดถึงเธอมากๆเลย
โอ้ในนี้ร้อนจังเลยหยุดก่อน เธอจะไปไหนห้ามนะเต่าเหรอแปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอแต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะเราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะเราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด เออหนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง สามสิบเก้าจุดเก้า แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาลฉันต้องการหมอด่วนเลยไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you.
งั้นเข้าไปเลยเธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะมีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกากของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหม อะไรกันเนี่ยทำไมพิซซ่าถึงเล็กขนาดนี้ ส่วนของจอนขนาดปกติ ใช่แล้วฉันโชคดีกว่าไงโอ้ว้าวขอเอ๊มีพิซซ่าใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ
เช็ดแว่นซะก่อนเลยนะ พวกเธอเคยเห็นพิซซ่าแบบนี้มาก่อนไหมนี่สิของจริงแต่ว่าของเอมม่าจะได้กินก่อนนะ
ใช่แล้วล่ะมาลองกัน ฉันไม่อิ่มด้วยซ้ำแต่กินหมดแล้ว
Oh, man!
ท้องของฉันยังว่างเปล่าอยู่ด้วย ใช่ใช่พิซซ่ามันเล็กสุดๆจะไม่อิ่มนะสิโอ้จริงด้วยฉันต้องลองกินพิซซ่าแล้วมาลองกัน ชีสยืดสุดๆเลย ดูสิ แล้วก็อร่อยมากด้วย เอมม่าอย่ามาขโมยของฉันเด็ดขาดเลยนะ ฉันนับทุกชิ้นแล้ว กลับมากินต่อกันเลยดีกว่า วางทั้งหมดทับกันเพื่อให้คนหิวแถวนี้มาขโมยไม่ได้ อืม ฉันจะกินหมดแล้ว ตอนนี้โคอี้เริ่มลองได้แล้ว
ได้อยู่แล้วนะ งั้นมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกัน โอ้อร่อยเกินบรรยาย อิ่มไปตลอดทั้งปีแน่นอน เสียใจนะเพื่อนๆแต่นี่มันสำหรับฉันคนเดียวฉันไม่แบ่งหรอก ชิ้นแรกจะหมดแล้ว ชิ้นต่อไป ท้องของฉันมีพื้นที่พอสำหรับทุกชิ้นเลย
แม่จ๋าเธอจะกินช้าๆนะโคลอี้ เอาไปยัดที่ไหนกันเนี่ย
โอ้ไม่นะท้องของฉัน มันใหญ่มากเลย พวกเธอหัวเราะอะไรกัน เอมมาช่วยฉันด้วย
งานนี้เหมาะกับฉันมากเลย ไปกันเถอะโคลอี้ วิ่งตามฉันมาเร็วเข้า เอาล่ะโคลอี้นี่คือลู่วิ่ง ลู่วิ่งนี่คือโคลอี้รู้จักกันไว้ใช่ไหมงั้นเป็นเพื่อนกันแล้ว เร็วเข้าเริ่มได้ เร็วเข้าอย่าขี้เกียจ ตั้งค่าความเร็วแบบกลางแล้วก็วิ่ง เร็วเข้าเร็วกว่านี้เห็นนี่ไหมพิซซ่าชิ้นนี้นะ
เอามาให้ฉันกินได้ไหม มันน่ากินสุดๆเลย ฉันต้องไปหามัน
เร็วเข้าเธอจะได้มันแล้ว ยกตัวสูงๆขึ้น เร็วเข้า จอนเธอพร้อมเห็นโคลอี้คนใหม่หรือยัง โอ้โหโคลอี้เธอดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนซะอีกนั่นเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นต้องเซลฟี่เก็บไว้ซะก่อน แล้วนี่มันคืออะไรกัน นี่มันใส่ขนมงั้นเหรอ
โคลอี้ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันคือมัชเมลโล่โอ้จอนนี่มันมัชเมลโล่ที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย นี่เข้าใกล้นะแต่อย่าจ้องมัชเมลโล่ของฉันด้วยรีบกินของตัวเองดีกว่า
ดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียฉลาดๆแล้วล่ะ ฉันจะเอามัชเมลโล่นั้นๆมาปรุงจะได้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น เอามัชเมลโล่ไปทอดในกระทะ และตอนนี้มันจะออกมา เยี่ยมมาก อืม อร่อยจังเลยอะ ตอนนี้พวกเธอกินต่อได้แล้ว
เยี่ยมมากเลย ฉันอยากปิ้งมัชเมลโล่ของฉันเหมือนกัน ก่อนอื่นเสียบไม้ และเอาไปเผา โดยที่เผาเลย ใช้ความร้อนนิดหน่อย แล้วมันจะออกมาน่ากินสุดๆ ดูสิสีทองสวยมาก ตอนนี้ก็มาลองกัน อืม อร่อยสุดๆ จอนตาเธอแล้ว ฉันกินหมดแล้ว ในที่สุด ฉันมีไอเดียแจ่มๆด้วย เดี๋ยวฉันจะปิ้งมัชเมลโล่ให้ทั่วอันเลย เราต้องใช้ไฟมากกว่านี้มากกว่านี้ เออ โอ้ ดูสิสีสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจะพอแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาลอง ฉันกำลังจะไปหาแก ของอร่อยของฉัน อืม อร่อยเกินบรรยาย
จอนเธอมันป่าเถื่อน
ใช่ ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ดีหรือไม่ดีอะ ไม่สำคัญหรอกมันอร่อยมาก นี่มาอะไรกันเนี่ย
มันคือถังป๊อปคอร์นของฉันเอง โอ้เย่ขนาดที่ฉันต้องการในนี้มีป๊อปคอร์นเพียบเลย เจ๋งสุดๆ โอ้ และของเธอล่ะ จอนดูสิ เป็นป๊อปคอร์นที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย
แล้วไงล่ะ มันต้องอร่อยมากแน่นอน ฉันสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะ ใช่แล้วฉันมีลำแสงขยายส่วน ต้องลอง วางชิ้นทดลองตรงนี้ แล้วก็ใส่แว่นตาด้วย จากนั้นก็เปิดเครื่อง เอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อม มันจะใหญ่ขึ้น เอาล่ะได้เวลา อะไรกันเนี่ย ได้ไง มันเล็กลงกว่าเดิมหรือเปล่า อืมเครื่องยังทำงานไม่สมบูรณ์แน่เลย ต้องมีตรงไหนผิดพลาดสักแห่ง งานประดิษฐ์อันนี้มันขยะชัดๆเลย ช่างเถอะกินแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะเอมม่าเธอกินป๊อปคอร์นของเธอได้แล้ว
เยี่ยมไปเลยงั้นมาลองกันกันได้ ว้าวมันอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เอมม่าเธอกินแล้วเหนือแสง เอาล่ะชิ้นสุดท้ายเอ้ยของอร่อยมักหมดเร็วเสมอเลยตอนนี้ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันได้กินของอร่อยของฉัน ฉันรักป๊อปคอร์นสุดๆเลย นี่ฉันเห็นก่อนนะฮ่าฉันเป็นนักกีฬาต้องเร็วอยู่แล้ว มันเยอะมาก ฉันอยากกินไปตลอดชีวิต
ใช่ใช่แต่เธอช่วยโยนลงมามากกว่านี้ได้ไหม
อะไรนะไม่ได้ยินอะไรเลยในหัวฉันมีแต่ป๊อปคอร์นนะ เพื่อนๆฉันอยู่ในนี้เองทุกอย่างปกติดีรับนะ
อะไรอะพริงเกิลจิ๋วเหรอ
จอนน่ะมันขี้แพ้นะฉันมีกระป๋องใหญ่หรือว่าไม่อะ ของฉันตั้งหากกระป๋องมันฝรั่งทอดยักษ์
No.
อะไรล่ะจอนเริ่มนะแล้ว
เอาได้เลยแต่ว่ากระป๋องแบบนี้เปิดลำบากมากขนาดใส่แว่นตานั้นเนี่ย เอาละพร้อมแล้วเออเจ้า ให้ตายเถอะมันหายไปหมดเลยพวกเธออย่ามาหัวเราะฉันนะ
เยี่ยมมากไอเดียเจ๋งๆด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะเอามันฝรั่งทอดออกมาจากกระป๋องก่อน เรียบร้อย ดูนี่นะ ฉันซื้อสเก็ตบอร์ดสำหรับนิ้วมันด้วยมันไม่เจ๋งเหรอ โดยเฉพาะสเก็ตจิ๋วแบบนี้นะ เอาล่ะ
พอฉันมีรองเท้าที่นิ้วมันก็ช่วยมันเอามันฝรั่งเข้าปากได้เลย
เยี่ยมไปเลยเพื่อนๆฉันกินหมดแล้วล่ะ โคลอี้เธอไปต่อ ในที่สุดพวกเธอช้ามากเลยฉันหิวสุดๆฉันจะเปิดกระป๋องเดี๋ยวนี้ มันอร่อยสุดๆเลยและนี่มีมันฝรั่งทอดน้ำมันล่ำด้วย มันสะดวกมากกว่านี้ให้ฉันยกมันขึ้นมาแบบนี้เลย เอาไม่นะมันใหญ่เกินไปโอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วย เพื่อนๆฉันทรงตัวไม่อยู่แล้วฉันจะล้ม ช่วยด้วย
ดูเหมือนว่าจะมีมันฝรั่งเหลือเอมม่ามากินกันเถอะ เร็วเข้า นี่ต้องเป็นสถิติของเบอร์เกอร์ที่เล็กที่สุดในโลกแน่เลย
ส่วนฉันมีเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดามีใหญ่กว่านี้ไหมนะ
แน่นอนว่ามีดูเบอร์เกอร์อันใหญ่ๆนี่สิ อะไรกันเนี่ยให้เขาที่ฉันได้เล็กที่สุดนะโชคร้ายเป็นบ้าเลยแต่ฉันมีวิธีเจ๋งๆแล้วในการกินจากวัสดุทั้งหมดที่มีฉันสามารถสร้างหนังสติ๊กที่สุดเจ๋งได้ด้วยเรียบร้อยตอนนี้พวกเราจะได้เห็นเบอร์เกอร์กระโดดเข้าปากของฉัน พร้อมไหม จะรับแล้วนะรับรับรับได้แล้ว อืมพวกเธอเห็นไหมเห็นหรือเปล่าโคลอี้ตาเธอแล้ว
เยี่ยมเลยได้เวลาปลุกความหิวโหยในตัวฉันออกมาแล้ว อืมมันทั้งฉ่ำและอร่อยสุดๆฉันชอบเบอร์เกอร์มากๆพวกเธอน่าจะสะอาดไหม
เธอตลกจังเลยมีหนวดด้วย
เยี่ยมมันก็ตาเอมม่าแล้ว
ได้ความยินดีเลยแต่ว่าตะลองมันยังไงดีอะ มันใหญ่มากจริงด้วยฉันมีค้อนใหญ่ๆอยู่ แบบนี้ต้องทุบมันให้แบน เรียบร้อยขนาดพอดีเลยงั้นก็มาลองกันได้ ต้องรีบแล้ว ดูพวกเธอมาอร่อยมากเลย นี่มันเกินบรรยาย ฉันอิ่มแล้วล่ะ
อะไรกัน ทำไมฉันถึงได้โดนัทชิ้นเล็กขนาดนี้ แล้วคนอื่นล่ะ
ในที่สุดฉันก็โชคดีโดนัทชิ้นใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะมันธรรมดา ของฉันสิโดนัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ฉันมีความสุขสุดๆ แต่โคอี้จะได้เริ่มก่อนนะ
ฉันเหรอ ได้เลย ฉันก็ต้องกินได้เร็วขนาดไหน หมดแล้วล่ะ จอห์นเธอกินโดนัทของเธอได้แล้ว
จริงปะแจ่มเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ ฉันชอบโดนัทที่สุด ฉันสงสัยว่าเอมม่าจริงของตัวเองยังไงนะ เร็วเข้า
ได้เลยตอนนี้แหละ การไปยิมไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ เราแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะยกโดนัทขึ้นมา เลยแป้งเล็กน้อยบนมือ ให้ถูกต้อง จากนั้นก็ยกได้เลย จะยกแล้วนะ เย้ ฉันทำได้ เฮ้ยอะไรนะ ออกไปนะ
เอมม่ายังมีชีวิตอยู่ไหม
ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอยู่ในสวรรค์หรือเปล่านะ สับสนหมดแล้วที่นี่อร่อยมากเลย อร่อยจัง แล้วทุกคนรออะไรอยู่ล่ะหนูหิว เรากำลังรอออเดอร์ของเธอไงล่ะ ในรอบแรกหนูอยากทุกคนทำพาสต้าให้กิน ขอจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ พาสต้าเหรอ ได้เลย แน่นอน คุณย่าตื่นสิคะ หลานสาวของย่าอยากกินสปาเกตตี้นะ สปาเกตตี้งั้นเหรอ ง่ายมาก ย่าทำสปาเกตตี้ให้หลานกินมาหลายครั้งแล้วล่ะ เพราะงั้นไม่ยุ่งยากแน่นอน ทุกอย่างเป็นไปตามสูตรแบบดั้งเดิม
โอ้เจ้า
ขอโทษค่ะทุกคน มันเป็นเพราะแป้งนะ ใช่แล้วแย่มาก ขอโทษอีกครั้งนะ ฉันแค่ทำสปาเกตตี้เท่านั้นเองนะ หลังจากได้แป้งแล้ว ต่อไปก็ไข่ ไข่มันใช้เล่นกลได้ด้วย โอ้ ไม่นะ โอ้ ขอโทษอีกครั้งนะคะ ปกติฉันเล่นกลไม่เคยพลาดเลย เอาล่ะเมื่อแป้งโดพร้อมแล้ว แล้วก็แบ่งเป็นลูกกลมๆ แล้วใส่สีผสมอาหารที่ต้องการ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือพิเศษตัดแป้งเป็นเส้นๆ ในการทำมันต้องรีดแป้งอย่างระมัดระวังด้วยเครื่องนี้นะ ฉันคิดว่ามันเจ๋งมาก และที่สำคัญที่สุดเป็นแบบดั้งเดิม คนอื่นๆมีเส้นธรรมดา ส่วนฉันมีเส้นสปาเกตตี้รูปดอกไม้ คุณย่าเป็นยังไงบ้าง
ทุกอย่างกำลังเป็นได้ด้วยดี หลานสาวของย่าชอบกินสปาเกตตี้กับซอสมะเขือเทศ ทำไมย่าไม่ทำแบบนั้นล่ะ ทั้งอิ่มแล้วก็อร่อยด้วย เวนส์เดย์เหลือแค่เธอแล้ว
ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันไม่ต้องการให้เส้นของฉันมีรสชาติแบบเส้นทั่วไปนะ สำหรับฉันมันสดใสเกินไป ถ้าเติมสีดำนิดหน่อย นี่สิใช่เลย แล้วก็เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วย เพราะมันดูคล้ายเลือด ยังไม่หมดนะ เพิ่มเยลลี่ลูกตาเป็นของตกแต่ง หนูน้อยได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วล่ะ เร็วเข้าพร้อมยัง
Come on!
หนูไม่รู้จะเริ่มจากตอนไหนดี งั้นเล่าสปาเกตตี้สูตรแบบดั้งเดิมจากคุณย่าก่อนละกัน หนูชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ หนูคิดว่าครั้งนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เหมือนอย่างที่หนูคิดเลย อร่อยและก็เรียบง่าย ต่อไปหนูขอลองเส้นของอีเนต มันออกมาทั้งสวยและก็สดใสด้วย นี่เป็นงานศิลปะชัดๆจนไม่กล้ากินเลย แถมยังมีเส้นมักกะโรนีใหม่ด้วยเนี่ย ใช่แล้ว มาลองกัน มันเหมือนกับ เขี้ยวของแวมไพร์เลย เธอไม่คิดอย่างนั้นเหรอ แต่ความจริงแล้วมันทั้งดิบแล้วก็แห้ง กินไม่ได้ด้วย ตอนนี้ยังเหลือแค่เส้นของเวนสเดย์ การนำเสนอก็ไม่น้อยหน้ากว่าของอีนิดนะ เป็นสไตล์ของเวนสเดย์เลย ก่อนอื่นหนูอยากลองลูกตา มันใช่เยลลี่หรือเปล่านะ จริงด้วย หนูชอบมัน เวนสเดย์รู้ได้ยังไงว่าเยลลี่มันเข้ากับเส้นสปาเกตตี้มากๆ นี่มันเจ๋งสุดๆ หนูอยากกินให้หมดเลย จะไม่ให้เหลือซอสแม้แต่หยดเดียวบนจาน หนูว่าชัดแล้วว่าใครชนะ เวนสเดย์ทำสปาเกตตี้ออกมาได้ดีที่สุด ได้ยังไงกันย่าก็พยายามนะ เวนสเดย์เลิกเล่นสักทีนะหยุดทำให้หญิงชรากลัวได้แล้ว หลานรัก เธอพร้อมหรือยังว่าจะทำอะไร
ใช่แล้วหนูอยากได้เครื่องดื่มทำได้ไหมคะ
ง่ายมาก
ทำได้อยู่แล้ว
สำหรับหลานย่าทำได้เสมอ ฉันทำเครื่องดื่มได้อยู่แล้ว และมันจะทำให้เธอไม่ลืมไปตลอดชีวิตของเธอเลย ส่วนผสมหลักของเครื่องดื่มนี้ก็คือสไปรท์ ก่อนอื่นต้องเทมันใส่แก้วที่หน้าตาไม่ธรรมดา จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลับลงไป เพื่อให้สไปรท์เปลี่ยนสี มันจะกลายเป็นสีเขียว ติง ไปหาอินิสซิแล้วเอาวิปครีมมาให้ฉัน นี่มันมือผีอะไรกันเนี่ยออกไปนะ คุณย่าคะอย่าทำให้มันตกใจนะ ติงทำตามที่ฉันบอก ฉันต้องการวิปครีมสำหรับเครื่องดื่มรวมถึงเยลลี่ด้วย ยอมรับเลยว่าเยลลี่ลูกตาเป็นของหวานที่ฉันชอบ มันทั้งดูดีและยังอร่อยมากๆ น้ำเชื่อมสีแดงเล็กน้อยก็ไม่เสียหาย ฉันกำลังรออะไรอยู่นะ ได้เวลาทำเครื่องดื่มกันแล้วล่ะ ฉันต้องเริ่มด้วยเยลลี่แสนอร่อย ขั้นแรกแบ่งออกมาเป็นสีกลมๆ ตามนี้เลย เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ลงไปในชั้น เป็นแก้วทรงสูง ดูสิมันสวยแค่ไหน จากนั้นต้องใช้ไดร์เป่าผมละลายเพื่อให้มันรวมกันเป็นก้อนเดียว และขั้นตอนสุดท้ายก็คือวิปครีม มันจะทำให้เครื่องดื่มดูน่ากินมากขึ้น และโรยด้วยเยลลี่เล็กๆก็ไม่เสียหาย เก่งมากสาวๆพวกเธอทำเครื่องดื่มที่สวยงามและน่ากิน แต่พวกเธอไม่คำนึงถึงสุขภาพของหลานของย่าเลยนะ ย่าจะทำเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพเป็นหลัก มันจะประกอบไปด้วยผักต่างๆ แล้วก็เอาไปปั่นในเครื่องปั่นเลย ยิ่งผักเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยัดลงไปให้ได้มากที่สุด และที่เหลือก็แค่ปั่นผักในเครื่องปั่นเท่านั้น เครื่องดื่มพร้อมแล้ว อืม กลิ่นดีมากๆ โอ้เย่มาก เห็นด้วย
Oh, man!
ไม่เอานะ แต่หลานสาวของย่าต้องซาบซึ้งที่ย่าเป็นห่วงสุขภาพของเธอแน่นอน ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ได้เวลาเลือกผู้ชนะกันแล้ว
Amen.
เครื่องดื่มดูดีทั้งนั้นเลย เครื่องดื่มของคุณย่าอยู่ใกล้ที่สุดงั้นมาเริ่มจากแก้วนี้กัน ผักเหม็นเขียวทำให้หนูกลัว ได้เวลาลองกันแล้ว เอ้ยอะไรกันเนี่ยน่าขยแยงดื่มไม่ได้แน่นอน ต่อไปเครื่องดื่มจากอีนิด มันดูน่าอร่อยกว่าเยอะเลย หนูชอบวิปครีมมากๆแถมยังมีเยอะด้วย เครื่องดื่มแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนต้องกินด้วยช้อน จะได้ไม่พลาดวิปครีมแม้แต่อันเดียว วิปครีมหมดแล้วงั้นก็ใช้หลอดได้ แปลกจังเลยทำไมถึงข้นขนาดนี้ มันดื่มไม่ได้สักนิด หนูจะให้เครื่องดื่มที่ดื่มไม่ได้ชนะได้ยังไงกัน ไม่ละ ขอผ่านดีกว่า
No.
เวนส์เดย์ความหวังทั้งหมดอยู่ที่เธอแล้วหนูจะลองเดี๋ยวนี้เลย อืมในที่สุดก็มีของอร่อย หนูอยากดื่มเครื่องดื่มแบบนี้ทุกวันเพราะมันอร่อยมากจริงๆมันดีจนหยุดไม่ได้เลย อร่อยจนเกินบรรยายใช่
แล้วใครคือผู้ชนะล่ะ
แน่นอนเวนส์เดย์เธอทำค็อกเทลที่เจ๋งมากดีด้วยนะ
หลานสาวรอบนี้อะไรเราพวกเราอยู่ล่ะ
มันง่ายมากค่ะคุณย่าทำสลัดให้หนูกินหน่อยนะคะ รอบนี้อยากกินอะไรเบาๆนะ สลัดงั้นเหรอเดี๋ยวจัดให้เลย
หลานรักอีกแค่ไม่กี่นาทีหลานจะได้กินสลัดที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอเลย ย่าเพิ่งปลูกผักที่เป็นผักสดๆสำหรับเธอด้วยนะ มันจะเป็นตัวหลักของจานนี้ ต่อไปก็ใส่ชีสแล้วก็แครกเกอร์ เห็นได้ชัดว่าย่าจำสูตรซีซ่าสลัดได้ขึ้นใจ เราต้องไม่ลืมมะเขือเทศเชอรี่ฉ่ำๆด้วย ทั้งตกแต่งแล้วก็รสชาติมันอร่อยมากนะ จานของย่าพร้อมแล้ว
เยี่ยมมากฉันรู้วิธีทำสลัดไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังสวยงามอีกด้วยนะ กับไอติมเหมือนเดิมดอกไม้อีกครั้งทำดอกไม้เล็กๆและน่ารักจากผักกันฉันมีแม่พิมพ์สำหรับเรื่องนี้พอดีเลย ฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากมันดูเหมือนดอกไม้จริงๆล่ะ และยังเป็นสลัดที่อร่อยมากด้วย ดอกไม้อะไรกันน่าเบื่อมากสลัดจะขาดสิ่งที่มืดมนได้ยังไงเช่นใบโหระพาสักสองสามใบ ฉันชอบกะโหลกนี้มากเพราะงั้นใส่ลงไปในจานด้วย บนหัวกะโหลกฉันสามารถติดส่วนผสมอื่นๆได้ทั้งชีสแล้วก็แฮม ตอนนี้ต้องใส่ซอสมะเขือเทศที่ลูกตาทั้งสองข้าง กะโหลกเริ่มดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลย น่ากลัวจังเลย ถ้าอยากเห็นตอนกลางคืนย่าคงเป็นลมแน่ แต่ว่าได้เวลาตัดสินใจแล้วจ้ะ
เย้ในที่สุดก็มีของอร่อยๆ ครั้งนี้เวนส์เดย์ทำอะไรมาเนี่ย น่ากลัวจังเลย หนูไม่เคยเห็นสลัดที่สยองขนาดนี้มาก่อน หนูไม่อยากชิมมันด้วย เอาหัวกะโหลกนี้ออกไปไกลๆ มาดูกันดีกว่าว่าคุณย่าทำอะไรมา สลัดของคุณย่าเหมือนซีซ่าสลัดมากๆเลย ต้องสลัดแบบนี้สิจะกินเวลาไหนก็ได้ หนูไม่อยากหยุดเลยอยากกินให้เกลี้ยง ให้หมดเลย แบบนี้แหละทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ ไปจานต่อไปกันเลย ต้องลองดอกไม้ของอีนิดด้วย เอ้ยมันก็แค่ผักไม่อร่อยสักนิดสลัดของคุณย่าชนะ
คุณย่าอย่าเล่นสิคะ หนูน้อยพร้อมให้แบบทดสอบแล้วนะ หนูต้องการโดนัทเป็นของหวาน ได้แน่นอน ย่าก็ชอบกินโดนัทเหมือนกันแปลว่าย่าทำมันได้ ฉันว่ามันต้องเป็นโดนัทที่น่าเบื่อและธรรมดามาก ทำไมเป็นงั้นล่ะ สิ่งสำคัญก็คือมันอร่อยมากด้วย มันจะไม่ใช่โดนัทธรรมดาแน่นอน ส่วนฉันจะทำสิ่งที่สดใสอีกครั้ง โดนัทแต่ละชิ้นจะมีสีที่แตกต่างกัน ใครๆก็ชอบแบบนี้มากกว่านะ เมื่อกี้มันคืออะไรกันเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่ากวนด้วย โดนัทของฉันเกือบจะได้ที่แล้ว งานเสร็จแล้วส่วนหนึ่งได้เวลาตกแต่งแล้วล่ะ แน่นอนจะขาดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่สีแดงได้ยังไง เพราะมันดูเหมือนเลือดของจริง แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ฉันจะวาดลวดลายให้เหมือนใยแมงมุมด้วยน้ำเชื่อมสีขาว ดูสิ โดนัทนี่มันเหมือนรังแมงมุมของจริงเลย
Hey! Come on!
ติ๊ง ฉันต้องการนูเทลล่า เก่งมาก ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงสร้างค้างคาวไม่ได้ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน ฉันทำโดนัทได้สวยงามมาก ใครๆก็ต้องชอบโดนัทอันนี้แน่นอน แปลกมากต่างหาก ส่วนย่าไม่ต้องตกแต่งเยอะขนาดนั้น แต่ย่าจะเน้นรสชาติของมันมากกว่า ย่าจะโรยด้วยผงน้ำตาลบนโดนัท ใครๆก็ชอบมัน หมายความว่าหลานสาวของย่าก็ชอบมันเหมือนกันนะ ว้าว สวยจังเลย ส่วนโดนัทของฉันหลากสีก็พร้อมแล้ว สวยมาก ตอนนี้ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะ เจ๋งจัง แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ต้องโรยด้วยสปริงเกิลหลากสีด้วย มันต้องเข้ากับโดนัทสุดๆ แต่ว่าเปิดไม่ได้ อืม อืม โอ๊ย เล่นของฉันเต็มไปด้วยขนม แต่ไม่เป็นไรได้เวลาที่หนูน้อยต้องลองแล้ว ดูเหมือนว่าครั้งนี้เวนส์เดย์ทำอะไรแปลกๆอีกแล้วล่ะ มันคือค้างคาวแสนอร่อยหรือเปล่านะ อืม ไม่เลว แต่ว่าหนูคาดหวังมากกว่านี้ ไปต่อที่โดนัทของคุณย่ากันดีกว่า ก่อนจะกินมันหนูอยากสร้างหอคอยเล็กๆก่อน แบบนี้กินได้สะดวกมากกว่าเดิมอีก มันคือโดนัทธรรมดา อร่อยแต่ไม่วิเศษเท่าไหร่ มาดูดีกว่าว่าอีนิดทำอะไรมา โดนัทของเธอเหมือนกับที่หนูชอบที่สุดเลย นี่มันอร่อยเกินบรรยาย อีนิดตอนนี้ฉันแล้ว โดนัทของเธอดีที่สุด